พาชมบรรยากาศหลังฝนตกลิ้นแล้วพี่น้อง ฝนตกแต่ตีสามตีสี่พุ่นน่ะ เมื่อวานยายกินเอาปุ๋ยมาใส่ดอกกระเจียว เริ่มขึ้นต้นแล้วบัดนี้ วังหันออกดอกย่วงพุ่นน่ะ บักฮุงยายกิน ถือฝนกับปิวเว่อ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 บรรยากาศ พาชมทุ่งนาพี่น้อง ชมทุ่งดอกกระเจียวยายจีนเด้อพุ่นน่ะ ปลูกใส่น้ำร่องบักขามส้ม หมากมังกรสีม่วงก็เป็นโรคพี่น้องเอ้ยผลจักสิได้กินหน่วยบ่ปีนี่ แล้งหลายตายแล้งไปเบิดพุ่นน่ะ ป่าดอกกระเจียวยายจีนพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ เออโป่งแล้วบัดนี้ก็สิออกน้ำลำต้นก็สิดอกสมควรใหญ่อยู่ติ ปุ่นมะละกอก็กำลังเป็นหน่วย มีหน่วยน้อยแล้วออกดอกแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกกระเจียวยายจีนกำลังจะออกดอกแล้วออกต้นแล้วพุ่นน่ะ ดอกต้นแล้ว เก็บก็ได้มือละสองสามมัดนี่ล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะทุ่งนาตาพอง ใกล้สิได้หว่านข้าวแล้วเด้อบาดนี้ฝนตกแล้ว เราไถหุดไว้แปนเอิดเติดอยู่พุ่น พาชมทุ่งตอนเช้าเช้ามื้อนี้ฝนตกลิ้นพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะอีตาพ่องตอยหมักม่วงอยู่พุ่น ออกมาเก็บบักม่วงโลนพร้อมหมักม่วงแก้วโตนหนึ่งพอได้กิน พุ่นน่ะดอกกระเจียวยายจีน พาชม มีบ่พอมีหน่วยเฮิมบ่ อีตาพ่องสิตอยหมักม่วง กระลอกกระแตกินเบิด พุ่นน่ะงามแล้วบัดนี้ถือกปุ๋ยบัดนี้ สิบ่เพียงหัวเข่าสิบ่เพียงแอวพุ่นติวันสิมนหาดอกได้บ่บัดนี้ <laughs> สิได้มาลกหญ้าหญ้าขึ้นอีกแล้ว พาชมทุ่งนา ตาพ่องสิตอยหมักม่วง สวยมากบรรยากาศเย็นสบายเลยฝนลิ้น